เล่มที่ สาม บทที่ หนึ่ง ยี่สิบวันผ่านไป วันนี้คือกำหนดการถึงสำนักวิหารสวรรค์ เหนือน่านฟ้าหุบเขาเทียมฟ้า เรือลมปราณลำใหญ่ ด้านบนโบกสะบัดธงที่ปักด้วยตัวอักษรสีทอง วิหารสวรรค์ เมื่อเข้าสู่อาณาเขตหุบเขา เหล่าผู้เยาว์ก็ได้รับอนุญาตให้ออกมาภายนอก มองไปยังด้านล่าง ภายในหุบเขาเทียมฟ้านั้นเต็มไปด้วยภูเขาสูง สี่สิบแปด ลูก แต่ละยอดเขานั้นพุ่งสูงทะลุก้อนเมฆจนสามารถมองเห็นได้แม้จะอยู่บนเรือลมปราณก็ตาม แต่ละยอดเขานั้นเต็มไปด้วยวิหารน้อยใหญ่ตั้งเรียงรายกันอยู่อย่างสวยงาม หากไม่บอกผู้คนที่พบเห็นภาพนี้ต่างก็รู้ได้ว่าที่แห่งนี้นั้นสมกับเป็นสวรรค์อย่างแท้จริง มองออกไปยังภาพอันวิจิตรเบื้องหน้านั้น ราวกับว่าสิ่งปลูกสร้างถูกตั้งอยู่บนก้อนเมฆ หลังจากเรือลอยผ่านไปผ่านยอดเขาหลายลูก ก็มาสิ้นสุดที่ยอดเขาลูกหนึ่ง ก่อนที่จะลงจอดที่ลานด้านล่าง ถึงแล้ว นี่คือยอดเขาลำดับที่ ยี่สิบแปด มีชื่อว่าเขาทดสอบ ผู้อาวุโสกล่าวออกมาด้วยเสียงอันดังก่อนที่จะสั่งให้บรรดาผู้เยาว์ทั้ง ห้าร้อย คนที่ผ่านการทดสอบเป็นศิษย์สายนอก ลงไปยังด้านล่าง ส่วนผู้รับใช้ทั้ง หนึ่งพัน คนนั้นจะต้องไปยังภูเขาอีกลูกหนึ่ง หลังจากลงจากเรือลมปราณ ศิษย์ใหม่ทั้ง ห้าร้อย คนนั้นยืนอยู่ไม่นาน ก็มีผู้อาวุโสหัวล้านคนหนึ่งเดินมา ทุกคนฟังทางนี้ ข้าคือผู้อาวุโสจิน เป็นผู้ดูแลเขาทดสอบแห่งนี้ หลังจากกล่าวจบ ผู้อาวุโสหัวล้านมองสำรวจศิษย์ใหม่เล็กน้อยก่อนจะกล่าวต่อไป ที่เขาลูกนี้มีศิษย์สายนอกอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย คน และจำนวนสูงสุดที่เขาลูกนี้รับไว้ได้ก็คือ สองพัน คน นั่นหมายความว่าพวกเจ้าจำนวน ห้าร้อย คน จะต้องมี สามร้อย คนที่ถูกคัดออกจากเขาลูกนี้ และเมื่อถูกคัดออกไปทั้ง สามร้อย คนนั้น จะถูกลดขั้นจากศิษย์สายนอก เรียกว่าเตรียมเลื่อน หลังจากสิ้นคำพูดคุยคำพูดคุยของศิษย์ใหม่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หลายคนล้วนไม่พอใจกับเรื่องนี้ ใครจะไปคาดคิดไว้ว่าหลังจากผ่านการทดสอบมาแล้วจะต้องเจอเรื่องเช่นนี้อีก เงียบ ข้าจะพูดเพียงครั้งเดียว จงตั้งใจฟัง การทดสอบจะมีขึ้นทุกๆหนึ่งเดือน จำนวนตำแหน่งนั้นมีจำกัด ดังนั้นพวกเจ้าจะต้องแย่งชิงกันโดยการแข่งขัน สำหรับศิษย์ใหม่นั้นมีเวลาหนึ่งเดือนในการเตรียมตัว และอีกในหนึ่งเดือนข้างหน้าจะมี สามร้อย คนที่ถูกลดขั้น และสำหรับพวกที่เตรียมเลื่อนนั้นก็มีจำกัดเช่นกัน หากไม่สามารถรักษาตำแหน่งเตรียมเลื่อนได้นั้น สุดท้ายจะถูกลดตำแหน่งกลายเป็นผู้รับใช้ และแน่นอนว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกที่ถูกลดตำแหน่งกลายเป็นเตรียมเลื่อน หรือพวกที่เลื่อนตำแหน่งจากข้ารับใช้มาเป็นเตรียมเลื่อน เมื่อครบหนึ่งเดือน พวกเจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะแย่งชิงตำแหน่งศิษย์สายนอกเช่นกัน การแข่งขันจะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเจ้าจะเลื่อนขั้นเป็นศิษย์หลักได้ และหากอายุเกิน สามสิบ ปีแล้ว ยังไม่มีทางที่จะได้เลื่อนขั้นเป็นศิษย์สายใน เป็นอย่างน้อย พวกเจ้าก็จะถูกขับไล่ออกจากสำนัก สำหรับศิษย์สายนอกนั้นแบ่งออกเป็นสองพวก หนึ่งคือ หนึ่งพันเก้าร้อย คน พวกไร้อันดับ และ หนึ่งร้อย คน พวกมีอันดับ แน่นอนว่าทั้งสองพวกนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้งฐานะและทรัพยากรที่ได้รับ แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ยิ่งมีอันดับสูงขึ้น ก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้น และ สิบ อันดับแรกในแต่ละเดือนนั้น จะมีสิทธิ์ในการทดสอบเลื่อนขั้นเป็นศิษย์สายในทว่าโอกาสเลื่อนขั้นเป็นศิษย์สายในนั้น มีเพียงแค่สามครั้ง หากพลาดทั้งสามครั้ง พวกเจ้าก็จะไม่ได้รับโอกาสที่สี่ และจะมีเพียงสองตัวเลือกคือ เป็นข้ารับใช้หรือออกจากสำนักตามกฎเมื่ออายุครบ สามสิบ ปี ดังนั้นเมื่อมีโอกาสจงคิดให้ถี่ถ้วน และเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด จนมั่นใจสำหรับอันดับของศิษย์สายนอกนั้น ไม่มีการกำหนดครั้ง พวกเจ้าสามารถท้าประลองเพื่อชิงอันดับที่ สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ได้ เมื่อถึงกำหนด หนึ่ง เดือน และผู้ที่มีอันดับที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์ชิง สิบ อันดับแรกเมื่อครบกำหนดในทุกๆเดือนเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พวกเจ้าจะต้องรู้ไว้ ในการที่อยู่เขาทดสอบลูกนี้ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเขาจัดอันดับก็ได้ ในวิในสำนักวิหารสวรรค์นั้นมีทั้งหมด สี่สิบแปด ยอดเขา แต่ละยอดเขานั้นทำหน้าที่ต่างกัน เช่น เขาลูกนี้ที่มีไว้เพื่อจัดอันดับศิษย์ ยังมีทั้งเขาที่เป็นตลาดประมูล เขาที่มีไว้เพื่อฝึกฝน เขาที่มีไว้เพื่อเพาะปลูกสมุนไพร เขาที่มีไว้เพื่อล่าสัตว์อสูร และสิ่งที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนภายในสำนักวิหารสวรรค์แห่งนี้ได้ก็คือ แต้มสวรรค์ พวกเจ้าทั้งหลาย ก็คงจะได้รับมาบ้างแล้ว ในจำนวน สี่สิบแปด เขานั้น มีเพียง สิบแปด เขาเท่านั้นที่เป็นสถานที่ส่วนตัวของผู้อาวุโสระดับสูง ทว่าการที่จะออกจากเขาทดสอบได้นั้น จะต้องกลายเป็นศิษย์ หนึ่งร้อย อันดับแรกเสียก่อน จึงจะได้รับอนุญาตให้ออกไป เอาละ เรื่องสำคัญก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับพวกที่ได้อันดับ หกสิบ อันดับแรกจากการทดสอบเข้าสำนัก จงเตรียมตัวให้พร้อม พรุ่งนี้พวกเจ้าทั้ง หกสิบ คนจะได้รับโอกาสในการชิง หนึ่งร้อย อันดับแรกเป็นพิเศษ หลังจากกล่าวจบ ผู้อาวุโสจินก็หมุนตัวจากไปทันที และมีศิษย์สองคนเดินเข้ามาแทน เฮ้เฮ้ พวกเจ้าเงียบกันหน่อยได้ไหม ตามข้ามาได้แล้ว หลังจากพูดจบ ศิษย์ทั้งสองก็เดินนำทางทั้งห้าร้อยคนไปด้านในเขาทดสอบตามถนนที่ทอดยาวจากลานกว้าง ไม่นานก็เข้าสู่เขตที่พัก มองไปด้านหน้าจะเป็นกระท่อมน้อยถูกตั้งเรียงรายกันอยู่ล้าลานตา ด้านหน้านั้นถูกแบ่งออกเป็นสองเขตอย่างชัดเจน กระท่อมกว่า สามพัน กระท่อมนั้นถูกตั้งเรียงรายกันอย่างแออัด จนสุดกำแพงอิฐหนาที่กั้นไว้ด้านในสุด เหล่าผู้เยาว์นั้นมองไปยังที่พักด้วยความอดสู แต่สำหรับทั้งหกสิบคนที่ได้รับสิทธิ์ในการชิงอันดับวันพรุ่งนี้ กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เพราะกำแพงใหญ่นั้นไม่ใช่กำแพงที่มีไว้กั้น แต่มันคือพื้นที่ถูกยกระดับสูงขึ้นไปอีกสิบเมตร ด้านบนนั้นมองเห็นเป็นเรือนขนาดกลาง ตั้งเรียงรายกันอยู่เป็นระเบียบ กระทั่งมีสนามฝึกซ้อมอยู่ภายในรั้วกั้นด้วย แม้จะไม่ถือว่าใหญ่โตเท่ากับที่พวกคุณชายทั้งหลายเคยอยู่มา แต่เมื่อเทียบกับกระท่อมด้านล่างนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหว อย่างที่ผู้อาวุโสจินกล่าวไว้จริงๆ และนั่นคือเขตที่เขตที่อยู่ของศิษย์ที่มีอันดับ หลังจากจัดแจงแจกชุดประจำสำนักให้แล้ว ศิษย์ใหม่ทั้งห้าร้อยคนก็เลือกกระท่อมที่ยังว่างอยู่สำหรับใช้เป็นที่พัก กลุ่มของหยางอี้นั้นเลือกกระท่อมบริเวณใกล้ๆกันเป็นที่พัก ก่อนที่ต่างคนก็ต่างจะแยกเข้าไปพักภายใน หยางอี้เมื่อเข้ามาในกระท่อมก็ทำความสะอาดเล็กน้อย ก่อนจะเริ่มเปิดตำราของกู่เทียนชาง เพื่อศึกษาทันที ภายในตำราเล่มใหญ่นั้นหนึ่งร้อยหน้าแรก อัดแน่นไปด้วยสมุนไพร และวัตถุดิบนับหมื่นชนิด แต่ละชนิดถูกแบ่งแยกระดับชั้นอย่างชัดเจน รายละเอียดมากมายถูกบันทึกไว้อย่างเป็นระเบียบ หยางอี้เริ่มศึกษาและจดจำวัตถุดิบที่เกี่ยวกับการปรุงโอสถในทันที ในใจก็อดนึกชมกู่เทียนชางไม่ได้ ตำราเล่มนี้นั้นสมแล้วที่เป็นสมบัติล้ำค่า ไม่รู้ว่ากู่เทียนชางใช้เวลานานเท่าไหร่ กว่าจะสรรสร้างมันขึ้นมาได้ รายละเอียดมากมายถูกจดจำไว้ทีละเล็กทีละน้อย ความรู้ต่างๆต่างซึมซับเข้าสู่สมองเด็กหนุ่ม การจะศึกษาขั้นต่อไปนั้น จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบก่อนเป็นอันดับแรก สิ่งนี้คือพื้นฐานของนักปรุงยา หากไม่มีความเข้าใจในวัตถุดิบแล้ว จะปรุงยาขึ้นมาสำเร็จได้อย่างไร ไม่ต้องกล่าวถึงยาระดับแปด ตัวหยางอี้เองตอนนี้เพียงยาระดับหนึ่งนั้น ไม่รู้ต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะปรุงขึ้นมาได้ หยางอี้จดจ่ออยู่กับการศึกษาตำรา โดยไม่ได้สนใจอย่างใดเลยแม้แต่น้อย สำหรับการประลองชิงอันดับในวันพรุ่งนี้ หยางอี้ไม่เก็บมาใส่ใจแม้แต่น้อย ชายหนุ่มมั่นใจเต็มสิบส่วนว่าจะมีรายชื่ออยู่ในหนึ่งร้อยอันดับแรกแน่นอน ผ่านไปสองชั่วยาม หยางอี้นั่งอ่านตำราเทพโอสถอย่างช้าๆ ไม่รีบร้อน ทำความเข้าใจอย่างละเอียดกับวัตถุดิบแต่ละชนิด ตอนนี้มีห้าชนิดแล้วที่เขาจดจำได้อย่างขึ้นใจ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยเพียงใดที่ถูกบันทึกไว้ภายในตำรา จนกระทั่งผ่านมาถึงช่วงเย็น หยางอี้จึงหลุดออกจากสมาธิเพราะเสียงเอะอะโวยวายด้านนอก ชายหนุ่มขมวดคิ้วอย่างอารมณ์เสียก่อนที่จะเก็บตำราและลุกออกไปด้านนอกกระท่อม ฟิว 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 เปิดออกมาทางด้านนอก หยางอี้มองไปยังเหล่าศิษย์ที่พูดคุยกันพร้อมชี้ไปยังด้านบน เมื่อเบนสายตาไปก็พบกับชายสองคนในชุดสีฟ้า จากที่มองดู หยางอี้คาดว่าเขาคือศิษย์สายใน คนหนึ่งมีรูปร่างใหญ่กำยำเต็มไปด้วยมัดกล้าม อีกคนเป็นชายร่างผอมหน้าแหลมเล็ก ทั้งคู่ยืนอยู่บนกระบี่เล่มใหญ่บินวนอยู่บนท้องฟ้า หยางอี้มองไปยังทั้งคู่ ดวงตาของเขาลุกวาวขึ้นมาทันที คาดว่ากระบี่บินนั้นต้องเป็นศาสตราวุธระดับสูงแน่นอน หากข้ามีกระบี่นั่น การเดินทางก็คงสะดวกมิใช่น้อย ชื่นชมกระบี่บินอยู่ไม่นาน ชายทั้งสองก็หยุดเคลื่อนไหวก่อนที่จะยืนนิ่งอยู่บนกระบี่บินที่ลอยค้างอยู่ในอากาศ พวกเขาทอดสายตามองลงมายังเบื้องล่าง ยังเหล่าศิษย์สายนอกด้วยความเหยียดหยาม ชายร่างใหญ่คลี่ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตะโกนออกมาเสียงดังลั่น ไอ้ตัวบัดซบตัวใดที่มีชื่อว่าหยางอี้ จงก้าวออกมาหาพ่อผู้นี้ซะ